ช่วงนี้เรากำลังเคลียร์พื้นที่ค่ะ ปรับพื้นที่ใหม่ เอาไม้ใบออกเพื่อเอาบอนสีเข้ามาไว้ เดิมทีพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นพวกไม้ใบค่ะ เป็นพวกไทคอนอันโบค่ะ ตอนนี้ทางสวนกำลังย้ายไม้ใบอื่นๆออกค่ะ เพื่อให้พื้นที่เป็นบอนสี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม้ใบอื่นๆเราก็ไม่ได้ทิ้งนะคะ เราก็ยังปลูกรักษาของเราไว้ เพราะว่าเราก็รักของเรา เพราะว่าเป็นไม้สวยๆที่มีราคาทั้งนั้นค่ะ